สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำเนาะก็มานั่งเคลียร์พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งที่พี่วิมโปรดมากเลยค่ะของ Michael Kors ชอบสวยดี นี่ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่เป็นสายหนังที่ชอบนะคะของ Michael Kors เหมือนกัน ต้องใส่อะไรแพงหรอกค่ะ ใส่แล้วมันแบบว่า เราเปลี่ยนได้ตลอดเวลาก็โอเคแล้วค่ะ เห็นไหมพี่พิมก็จะใส่กล่องเก็บเดี๋ยวพี่พิมให้ดูค่ะ วิธีการเก็บนาฬิกาของพี่พิมนะคะ ตายแล้ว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  ค่ะ แล้วพี่พิมก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งของ Michael Kors ที่เป็นแบบว่าหายากมากหน้าปัดเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วเป็น two-tone สี rose gold แล้วก็สีทองแล้วก็สายเป็นแบบ rose gold นี่ก็เป็น TAG Heuer ค่ะ พี่พีไม่มีนะคะ พวก แพงๆ นี่ก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกุชชี่เรือนน้อยๆน่ารักน่ารัก อุ้ย ค่ะ เปิดกรุวันนี้ ค่ะก็เป็นของกุชชี่ก็ใส่หลายๆแบรนด์นู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าหรือลำบันของ BCBG นี่ค่ะ นี่เป็นสีทองนี่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ละ มีอะไรอีก นี่ไม่มี บางที่จะเอามารวมกล่องไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ นี่ก็เป็นของ Armani นี่ตั้งนานและสีดำเรือนนี้สวยนี่ก็จะเป็นของ Marc Jacobs นะคะ สี rose gold ที่คนชมเยอะๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่ก็เป็นของสีขาว นี่ก็เป็นของ Armani ค่ะ ตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเขาเรียก เซรามิกนะคะ นี่ก็เป็นของ Burberry ค่ะ เป็นสายหนังสีขาวค่ะ ก็นี่นะคะกรุบกริบ นี่ก็ เป็นของอันนี้ของ ใส่บ่อยที่สุดค่ะ เรือนนี้ค่ะ Marc Jacobs สายหนังเป็นหนังแก้วนะคะ มีคนเคยถามว่าตุ้มหูพี่พิมก็ไม่มีตุ้มหูอะไรเยอะหรอกค่ะ ก็จะมีชาแนลคู่นี้นะคะ ก็จะมีคู่นี้ค่ะ น่ารักน่ารักเห็นไหม ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวคนจะด่ากูอีกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวด่าเลยนะคะ เอาคนที่ชอบค่ะ นี่ก็เป็นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งชาแนลเป็นมุกเห็นไหมมุกไม่หลุดนะ โอเค บางทีหน่อยนะอีพวกนี้ ชอบหลุด นี่ก็ไปก็จะเป็นนี่ก็เป็นชาแนลอีกอันนึงค่ะ ตรงกลางนี้จะเป็นหนังนะคะตรงนี้ก็เป็นขอบทอง ชอบค่ะ กระเป๋าชาแนลไม่ค่อยมีหรอก แต่เราก็ ใส่ ตุ้มหูชาแนลแทนแล้วกันเนาะ นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่โปรด อู้แล้วอีกคู่หนึ่งที่โปรดที่น้องสาวให้อยู่ไหนแล้วอะ นี่ค่ะ นี่ของ Tory Burch อันนี้เห็นไหมนี่ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่น้องสาวอาริยาให้ของ Marc Jacobs ค่ะ ก็ใส่เป็นสีทองเป็นรูปซิปน่ารักเลยอันเนี้ย นี่เป็นคู่โปรดเอาไว้ใช้ออกงานนะคะ นี่น้องโอเขาส่งมาให้จากเมืองไทยเห็นไหม ดุงดิงดุงดิง เห็นไหมคะ คู่ละ200 300เราก็ใส่นะ นู่นนี่นั่น แล้วก็อะไรอีก ชาแนล มีอะไรอีก นี่ก็อันนี้ก็เป็นชาแนลเหมือนกันค่ะ กำลังจะมาเคลียร์ของแถวนี้ค่ะ ก็เลยว่านี่ก็เป็นชาแนลนะคะ ตัว C เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็รุ่นอะไรรุ่นอะไรฉันไม่รู้กับเขาหรอก ชอบอันไหนก็ซื้อจบแค่นั้นแหละ อันนี้ก็ร่วงไป2เม็ดแล้วค่ะ น้อยเหมือนกันค่ะเนี่ย ใบอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวจะต้องส่งเข้าศูนย์นะคะ เขาก็จะซ่อมให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเพชรจริงก็คงเป็นบ้าไปแล้วล่ะค่ะ นี่ก็เป็นคู่โปรดอีกคู่หนึ่ง ตัดหญ้าตอนนี้อีกแล้วนะคะ ตัดหญ้าตอนทุ่มครึ่งนะคะ ข้างบ้านโง่หรือเปล่า เวลาพักผ่อนแล้วนี่ค่ะ กฎหมายห้ามตัดใช่ไหมตอนทุ่มครึ่ง แล้วก็นี่ก็เป็นชาแนลรุ่นพระเจ้าเห่าค่ะเนี่ยค่ะ เป็นแบบคลิป เป็นแบบโบราณนะคะ เนี่ยนี่รุ่นพระเจ้าเห่า ชาแนลถ้าเป็นแบบคลิปแบบนี้ก็คือจะเป็นรุ่นโบราณนะคะ ส่วนมากเขาจะเป็นแบบ เสียบตุ้มหมดแล้วค่ะ ใส่แบบนี้แล้วเจ็บค่ะ ทรมาน เจ็บหนังหู อุ้ยหอย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ เราก็ต้องเปิดออกจากกล่องเลยนะคะ เป็นแบบว่า เป็นคู่ที่โปรดมากค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ คนด่าอีก รีวิวของทำไมต้องใช้ฟิลเตอร์ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะรีวิวตอนแรกนะจ๊ะ เปิดฟิลเตอร์ไปก่อนแล้ว สวย คู่นี้ค่ะ เก็บใส่กล่องอย่างดีนะคะ ต่อไปนี่ค่ะ นี่ต้องขอบคุณคิมฮุนโซนะคะ ที่ให้ของขวัญวันเกิดปีก่อนค่ะ จำได้เลยค่ะ ปีก่อนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนี่ค่ะ พราด้า น้องพราดานะคะ เคยบ่นว่าอยากได้ค่ะ เป็นหนีบเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่โยคิมฮุนโซพี่สาวสุด love ของดิฉันเอง นาฬิกาก็ไม่มีแล้วมั้งไม่มีอะไรแล้วค่ะ อันนี้อีกอันนึงก็สุด love เหมือนกันนี่อาริยาให้เป็นของ Dior นะคะเป็นข้อแขนเบาๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งพี่วิมไม่ค่อยเป็นคนใส่สร้อยคอพี่วิมเป็นคนไม่ค่อยใส่ ข้อแขนชอบใส่พี่วิมชอบใส่นาฬิกามากกว่าเข้าใจไหมคะตรงนี้ เครื่องเพชรแล้วก็สมบัตินั้นก็ให้สามีเก็บไว้นะฮะเราจะไม่เก็บนะฮะ ตรงนี้ ผ่านเข้าไปแล้ว6 นาทีกว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะใส่แว่นตาทำไมอ่ะ ซะอย่างนั้นแหละโอเคนะคะนี่ก็เป็น หน้าต่างหน้าใจพิมค่ะเห็นไหมนี่ก็ ตู้ accessory ต่างๆเราก็จะอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะพี่พิมก็ไม่นาฬิกาไม่มีนาฬิกา super super brand หรอกค่ะก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะสมบัติเนาะ คนเขาอยากรู้อยากถามเดี๋ยวคนเขาจะมาด่าอีกโน่นนี่นั่นอีดอก เขาใช้อย่างอื่นแพงกว่านี้นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันมีคนชอบมาด่าโรคจิตวิปริต ไปลองรถก็มาด่าบอกว่าเช่ารถบ้างอะไรบ้างอีบ้า เช่ารถเดือนละ200เดือนละ 6,000มึงหาให้กูด้วยนะเดี๋ยวจะไปเช่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยขอพูดหยาบนะคะตรงนี้อีพวกโรคจิตนะคะมันแบบว่า ไม่มีอะไรจะทำเนาะ แน่จริงก็ถ่ายคลิปออกมาให้ดูถ้ามึงคิดว่าตัวเองหาได้อะไรเอ้าอย่าไปบ่นเขาเลยค่ะ ย่อมมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดปรงๆกันไปนั่นแหละค่ะตอนนี้ก็มาช่วยพิมพ์จัดตู้เนาะ ก็โอเคค่ะไม่มีอะไรแล้วเนาะ7 นาทีกว่าเข้าไปละ เดี๋ยวก็จะบอกว่าอินี่บ้าโอเคค่ะบ๊ายบาย ชอบอะไรใช่ใช่อุ้ยตาบ้งมากถึงว่าเราต้องใส่แว่นนะคะโอเคนะคะ